ครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านสวนพระรวยครับผม กับบ้านสวนพระรวยก็ได้มา วัดป่านนท์จะ วัดศาลหลักเมืองนะฮะที่มาศาลหลักเมือง ของปู่ศรีโธเฮานะครับผู้ชม ก็ค่อยติดตามกันไปนะครับผมว่าลอตเตอรี่ เป็นตัวใดนะครับผม ครับผม ครับ ท่านผู้ชมตามไปมากครับผมว่าเมื่อนี้ แล้วทางลอตเตอรี่ก็มีตัวใดครับผมครับสวัสดีครับผม ครับสวัสดีครับผม ลอตเตอรี่มาตัวใดงวดนี้ด้านที่สุดครับผม
ดังที่สุด
ครับผม
โอ้ดังที่สุดมันก็ลังหลายปวงเนาะ
ได้ของ
แม่นมันลังหลายปวงไม่คักของเลขก็ได้
<laughs> ได้ปวงวะพวก
17กระดังคักคัน98กระดังคักเลย
โอ้98 97นี่ก็ดังบ่
แม่นค่ะ
6 64 70หมู่นี่มีวะนี่
มีค่ะ6470มีค่ะ
มีแต่ว่าเขานี่ดังเนาะบ่
ค่ะ
อ๋อครับผม ครับมีลอตเตอรี่ครับผมผู้ชมก็ รู้สึกจะใกล้สิเกลี้ยงแผงเลยครึ่งแผงแล้วผม ท่านผู้ชมก็มาเที่ยวศาลหลักเมืองปู่ศรีสุทโธเฮากะมาหยิบสลากกินแบ่งรัฐบาลกันนะครับผม ครับแล้วผมจะพาท่านผู้ชมเดินไปแผงหุ่นนะว่า งวดประจำวันที่1 ธันวาคมเฮานี้ ลอตเตอรี่จะได้ตัวใดกันนะครับท่านผู้ชมซึ่ง ก่อนที่จะ ขึ้นไป กราบปู่ศรีสุทโธเฮา กะติดตามกันมาเรื่อยๆก่อนนะครับผม นี่ครับท่านผู้ชม
ก็เบิ่งแล้วอีกี้ก็มาพอดี
ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ98รวยครับผมโอ้ครับ
เออแม่หากูอยู่ตลาดนัด
ครับผมลอตเตอรี่งวดนี้มาดังตัวใดเนาะบัดเนาะ มาตัวใดแห้งกว่าหมู่ครับผม
78 79 74ค่ะ
78 79 74โอ้74ก็มาแห้งบ่
จ้า บอกมันอยู่บอกไม่ติดยา
58 กระดัง
98ก็ดังมาครับผม
24 98 24 98ก็บ่ปานใดบ่คือ
98 58
แต่97นี่ดังอยู่เนาะ แต่ส่วนมากสิมา74ก็มาอันบ่
บ่
แม่น
อืมครับผม
ดังแฮงแล้วคืออัน78 74
กับผมซึ่ง
9
ลอตเตอรี่นี่ก็หมดนะฮะซึ่ง74 74ก็หมด บ่เหลือแล้วนะครับพี่น้อง ซึ่งก็ท่วมเลขวัดป่าดงน้ำเพิ่นเฮานะครับผม ก็ท่วมกันนะ กับแล้วแอดจะพาท่านผู้ชมเดินเข้าไปติดตามกันไปเรื่อยนะฮะว่า ซึ่งเพิ่น เปิดช่องเปิดหีบกันได้ยังว่า ที่แอดที่เดียวหันแอดบ่ได้มานะครับผม ครับท่านผู้ชมเพิ่งขึ้นเปิดหีบ ผู้มา ร่วมสมทบทุน สร้างบูรณะของปู่ศรีสุทโธเฮา งวดประจำวันที่ นี่นะครับผม นี่ครับท่านผู้ชม ซึ่งเพิ่งก็เปิดตู้บริจาคนะฮะ ตั้งแต่วันที่ 11 วันนี้บังเอิญกันแอดก็เพิ่งได้มานะครับผมเดี๋ยว ได้ทำกันนะครับว่า ตู้บริจาคเฮางวดนี้นะครับผม ยอดนะครับผม ยอดตู้สารนะฮะ คือ50 5ปลาย50นะผม150เบื้องต้นนะครับผม ส่วน รอบตู้ก็517ครับท่านผู้ชม517เห็นไหมครับท่านผู้ชม517 430กับ50ครับรู้สึก50นี่จะมา ตรงกันครับผม ปลาย ยอดครับผมยอดกับ50นะ50 บาทนะครับผม50 บาทตลอดครับผม50 สตางค์นะ นี่ท่านผู้ชม ซึ่งเพิ่นก็เปิดแล้วฮะเปิดตั้งแต่วันที่ 11เดือนที่แล้วเดือนนี้นะครับผม วันที่ 11 เดือนนี้แหละ แต่ก็ได้เพิ่งนวัตธรรมนะครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมได้แคปหน้าจอไว้ครับผมแคปหน้าจอไว้ เพื่อไปพิจารณาวิเคราะห์กันนะท่านผู้ชม พิจารณาวิเคราะห์กันว่า แนวทางเลข ตู้บริจาค ก็อยู่ศาลปู่ ศรีสุทโธเฮานะ งวดนี้ได้ ตัวไหนนะผมคือเพิ่นก็เปิดตั้งวันที่ 11 เดือนนี้นะฮะ กับผ่านมานะครับผม กับเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมขึ้นไป ชมกัน ว่ามื้อนี้ ตั้งปู่ศรีสุทโธเฮามีไผมากราบไหว้กันนะละ แล้วก็อีกอย่างจะได้ ติดตามกันว่า แนวทางของ นี่ครับก็มีคนมาซื้อย่อยๆมาเรื่อยละ ครับถ้าคลิปนั้นคลิปนี้ท่านที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดแชร์ให้ กับแปดพารวยครับผมแล้วก็บ้านสวนพารวยครับผม ถึงมื้อนี้ก็ได้มา ติดตาม ศาลหลักเมืองปู่ศรีสุทโธเฮานะครับผม กับนี่ก็ ซึ่งตอนนี้เป็นช่วงเที่ยงๆพักเที่ยงพอดี มีคนมากราบไหว้ขอพรจากพี่ขอเฮานะครับผม ก่อนอื่นนี่เดี๋ยวแอดก็ จะได้พาท่านผู้ชม เปิดเบิ่งใน ขันน้ำมนต์กัน ในไหมังกรกันนะผมวันนี้เพิ่นเฮ็ดไปตัวใด ท่านผู้ชม จำจำจำรุ่นกันครับรุ่นกัน รุ่นกันนะผมหมดนี้ ครับท่านผู้ชม เห็นชัดเจนนะครับ เป็นตัวเลขสีแดง สีแดงก็จะเป็น คล้ายๆ1 ฮะ1ถ้าเป็นสีส้มสีเขียวกับสีเหลืองฮะถ้าเป็น1ตัวเดียวกันนะผม โอ้ติดกันครับพี่น้อง ติดกันนะครับท่านผู้ชม แล้วแอดจะเห็นชัดเจนฮะ นี่ครับท่านผู้ชมซึ่งเป็นตัวสีแดง ท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวใด ตีเอานะครับผม อยู่ที่ศาลหลักเมือง ปู่ศรีสุทโธเฮาครับผม ที่ศาลปู่ศรีสุทโธเฮาอยู่ที่อำเภอบ้านดุงนะครับผู้ชม ครับท่านที่อยากจะมาเที่ยวชมกะเชิญนะครับผม ทุกวันเวลาฮะ มันก็มี ขันลุงเบนแล้วก็ ขันหมากคำพูขันหมากคำพูกับพวงมาลัย มากราบไหว้กันนะชม ส่วนหน้าเลขงวดประจำวันที่1 ธันวาคมนี้ก็ นี่แหละครับท่านผู้ชม จะเป็นเลข1เลข7 7176นะครับผมว่าไปนะผมเนาะ แต่แอดเห็นเป็นเลข7เลข6เลข1ก็ว่าได้ผม ท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวใด ให้วิเคราะห์เอานะครับ ซึ่งทางช่องก็ได้มาเป็นสะพานบุญเลยเป็นแนวทางเท่านั้นครับผม นี่ แอดจะบริขึ้นหน้าหนังสือ แอดจะให้ท่านผู้ชมชมตรงนี้เลย นะครับท่านผู้ชม ชมกันตรงนี้จะไม่ขึ้นเป็นตัวหนังสือให้กระดานนะกระดาษครับผม ท่านวิเคราะห์พิจารณาเอา นี่ครับท่านผู้ชมอยู่ที่องค์มังกร ขันน้ำมนต์องค์กรน้ำมนต์ ศาลหลักเมืองปู่ศรีสุทโธเฮาครับผม ซึ่งก็เป็นตัวเลขนะลอยไปลอยมาอยู่ครับผม นี่กำลังจะเริ่มลอยไปหากันแล้วครับท่านผู้ชม จะลอยไปหากันนะ ซึ่งงวดก้อนนั่นก็ มากันครับมาเก็บวันนี้ก็มาเก็บอีกเขา นะครับท่านผู้ชมก็ บ่เก็บกะ3นะ ตัวส่วนตัวนั้นจะเป็นเลข1บน1กับ6หรือ9นะท่านผู้ชม ตีไปได้รูปแบบกันนะครับท่านผู้ชมก็พิจารณาดูนะฮะแต่กับมันนี้จะ เอาไว้นานๆจักหน่อยจัก1 นาที เพื่อท่านผู้ชมไว้วิเคราะห์กัน นี่ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมตีเอานะครับแต่แอดจะบ่ตีให้เพราะว่าบางทีก็ตีไปว่าถึกแอดก็จะ ขอโทษขออภัยนะฮะ ให้ท่านผู้ชม FC คันตีเอาไปวิเคราะห์เอานะครับท่านผู้ชม กับขอบคุณขอบคุณมากกันที่เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้98พระรวยและกับบัตรชวนพระรวยครับผม วันนี้ พาท่านผู้ชม มาขอแนวทาง จากปู่ศรีโธ หลักเมี่ยงศาลหลักเมี่ยงปู่ศรีโธ ปู่ศรีสุโธอำเภอบ้านดุงนะครับผม อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีครับผม นี่ครับ งวดประจำวันที่1 ธันวาคม วัน64นะครับที่ก็เป็นแนวทางกันนะฮะ ครับแล้วก็ข้าท่านผู้ชมชมกันต่อนะฮะแล้วก็ จะจบคลิปกันด้วยนะครับผม นี่ครับท่านผู้ชม กะ อีพอสีโซเฮา นะกะซึ่งเป็นศาลหลักเมืองคืออยู่ตรงกลางบันดุงครับผม ซึ่งก็อีพอเฮากะได้มาอยู่ตรงนี้ ท่านผู้ชมเขามากราบไหว้ ก็มีพวงมาลัย พวงมาลัย แล้วก็คำหมากคำพู แล้วขัน เบนขันเบน ซึ่งเป็นรูปพญานาคนะครับท่านผู้ชมคือรูปพญานาค แต่ว่าขอพร ตรงนี้ ก็มี คำกล่าวบูชากันนะ คำกล่าวบูชากัน จะมีตู้บริจาครับ บูรณะซ่อมแซมหรือ ปัจจัยนะครับผม มันอยากจะร่วมสร้างกันหรือก็ร่วมบูรณะของปู่ศรีสุโธเฮาศาลเฮากันต่อไปกัน ด้านนี้นะครับผม ส่วนด้านนี้ ส่วนด้านนี้ ก็เป็นเสียงซิมซี ไปจากเสียงซิมซีอยากจะรู้เหตุผลเหตุการณ์ ข้างหน้าหรือจะมีคู่รักคู่สมหรือจะการงาน สำเร็จผลบ่ กลับมาเสียงซิมซีตรงนี้นะครับผม เนี่ยมีเซียมซีให้เสียงกัน ครับชม นี่ ก็เป็นที่ศาลหลักเมืองมื้อนี้อากาศเย็นท่านผู้ชมจะมาชม มาเที่ยวกราบไหว้ชมกะเชิญนะครับผม ที่ศาลหลักเมืองปู่ศรีโธเฮา ซึ่งตรงนี้ก็ เชิญกันนะท่านผู้ชม ก็ท่านที่เขามาแล้วก็ขอกระบุญขอบคุณ ท่านผู้ชมกันหลายๆนะ มื้อนี้ก็นี่ ท่านผู้ชมก็ทยอยมาเรียกว่าช่วงนี้เป็นช่วงบ่ายพักเที่ยงกินข้าวพอดีนะ กับแต่คลิปนี้ขอท่านผู้ชมจงตีเลขแม่น งวดวันที่1 ธันวาคมนี้ก็ขอให้ท่านผู้ชมสุขภาพดี เราทำด้วยกัน ต่อไป คลิปนี้ขอบคุณป้าสวัสดีครับผม